สวัสดีครับ FC ท่านครับ สวัสดีวันแรงงานนะครับ วันที่ 1 พฤษภาคมครับวันนี้ต้อนรับวันแรงงาน มาอัปเดตรถเก๋งซีดานสไตล์ผู้บริหารเข้าใหม่ 1 คันนะครับ คันนี้เป็น TOYOTA CAMRY 2.0G ปี 2013.14 สีบรอนซ์เงิน รถออกห้างมือเดียวป้ายแดงสภาพแรกเข้าเลยต้องบอกว่าคันนี้สภาพนางฟ้า สีเดิมน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะฮะเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วย วันนี้มาอัปเดตเข้าใหม่ล่าสุดนะครับวันที่ 1 พฤษภาคมวันแรงงานนะฮะ ด้วยค่าตัวของเขาตอนนี้เพียงแค่ 449,000 บาทเท่านั้นเอง จากราคาหลักล้านนะครับเหลือ 449,000 บาทกับเจ้า TOYOTA CAMRY รถหรูสไตล์ผู้บริหารปี 2013 ครับ 2.0G เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สรถมือเดียวป้ายแดงสภาพแรกเข้า นี่ครับเดิมๆโรงงานเลยครับมาพร้อมสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้เป็นโฉมปี 2013.14 ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกให้มาครบเลยนะฮะกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบ VIP สวยๆแบบนี้เลยนะฮะเป็นโครเมียมสวยงามนะครับตัวรถนะครับเป็นเก๋งซีดานขนาด 2.0G เบนซินล้วนนะครับคันนี้เป็น TOYOTA CAMRY นะครับรถในฝันของใครหลายๆคนเลยราคาย่อมเยาจับต้องได้เพียงแค่ 449,000 บาท มาดูรอบคันคันนี้กันเลยครับ ล้อแม็กอัลลอยเดิมๆโรงงานนะครับดิสเบรก4ล้อหน้าหลังเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ สภาพแรกเข้านะคันนี้นะครับเพื่อให้น้องทำความสะอาดนะครับเช็ดนะครับปัดฝุ่นแล้วก็รีวิวกันเลยครับยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเพิ่งเข้ามาล่าสุดวันนี้นะครับ สียาง 215/60 R16 นะครับแม็ก 16 นิ้ว นะครับยางปี 2021 นะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับคันนี้ดอกยางก็ยังสวยอยู่เลยดิสเบรก4ล้อหน้าหลังนะครับน็อต5รูนะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ด้วยเครื่องยนต์เป็น 2.0 VVTi นะครับเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับคิ้วโครเมียมไม่ว่าจะเป็นตัวชายล่างนะครับหรือตัว ขอบยางรีดน้ำฝนด้านบนด้านล่างนะครับเสา A เสา B เป็นดำเงานะครับคงความเดิมโรงงานอยู่ครบหมดครับคุณผู้ชมนี่ครับกระจกโค้ดเดิมโรงงานนะครับ ออโต้รามต่างๆอยู่ครบเลยนะครับคิ้วโครเมียมเดิมโรงงานสวยๆใสๆมือจับนะครับตรงกลางจะเป็นแถบคิ้วโครเมียมนะครับ ด้านข้างจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสีเดียวกับรถเลยนะครับกระจกมองข้างก็พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับคันนี้สวยงามนี่ครับกระจกบานหน้านะครับเดิมโรงงานเช่นกันนะครับไม่เคยมีการเปลี่ยนครับคุณผู้ชม รถสวยคุณภาพเกรด A 1คันที่อยากจะให้ลูกค้าได้รับชมกันวันนี้ที่ต้นยูสคาร์ต้อนรับวันแรงงานเอารถสวยๆมาอัปเดตรีวิวกันอีกแล้วนะครับนี่ฮะ TOYOTA CAMRY ใครสนใจ Camry รุ่นนี้ก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับโทรเข้ามาที่เบอร์ 0950566926 ครับกระจกโค้ดเดิมทุกบานนะครับนี่ฮะ รถสวยโครงสร้างเดิมรับประกันคันนี้ครับ นี่ฮะ รถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับออกห้างมือเดียวป้ายแดงนะครับ สวยงามนะครับ ด้านท้ายนะฮะก็เป็นเรียกว่าท้ายเบนซ์นะฮะคันนี้นะท้ายเบนซ์นะไฟท้ายเป็น LED สวยงามมีเซ็นเซอร์ให้นะครับคิ้วนะครับโครเมียมบริเวณเส้นคาดฝากระโปรงท้ายเดิมๆอยู่ครบเลยโลโก้ Camry นะครับเป็นโครเมียมนะครับนี่ครับโลโก้ 2.0G เป็นโครเมียมนะครับตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินสีเดิมโรงงานนะครับตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินสีเดิมโรงงาน นี่ครับ รถสภาพนางฟ้าเข้าใหม่นะ Toyota Camry 2.0G 2013 จดใช้งาน 14 นะครับราคา 449,000 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาด่วนเลยนะครับเพิ่งเข้าใหม่ล่าสุดวันนี้วันที่ 1 พฤษภาคมวันแรงงานนะครับผมนี่ฮะ สนใจติดต่อด่วนเลยนะฮะล้อแม็กอัลลอยเดิมๆโรงงานนะครับล้อไม่มีเบียดเลย นะล้อไม่มีเบียดไม่มีปีนฟุตบาทแต่อย่างใดนะครับรับประกันรถสวยโครงสร้างเดิมๆนี่ครับคุณผู้ชม ใครสนใจคันนี้ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะ นี่ครับให้ดูกันนะครับกระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับ นี่ครับกระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับขอบยางตัวคิ้วโครเมียมต่างๆเดิมๆนะฮะเสา A เสา B นี่เป็นดำเงาสวยงาม นะฮะสติ๊กเกอร์ออโต้อารามโค้ดเดิมอยู่เดิมครบหมดเลยนะครับ นี่ครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวนะครับโลโก้ VVTi เดิมๆนะครับอยู่ครบหมดนะครับภาษี นะก็ปีหน้าเลยครับ26 มีนา 68 เลย นะภาษีปีหน้าเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ ใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับคันนี้กุญแจสำรองมีทั้งหมด3ชุดเลยกุญแจมีทั้งหมด3ชุดนะฮะมีดอกรีโมท2นะครับแล้วก็ดอกไขอีก1นะครับคันนี้กุญแจอยู่ครบหมดเลยนะฮะคุณผู้ชม นะครับนี่ครับกุญแจได้ไป3เลยนะครับคุณผู้ชมมีดอกไขเพิ่มเติมให้1ชุด รีโมท2ตัวนะครับ นี่ฮะโครงสร้างเดิมๆกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับสวยงามสีบรอนซ์เงินก็ดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับภายนอกรอบคันสภาพแรกเข้าเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆสวยงามเดิมๆแบบนี้เดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันต่อเลยนี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในของเจ้า Camry เข้าใหม่คันนี้กัน 2.0G ปี 2013.14 ภายในก็สภาพเดิมๆนะครับยังไม่ได้มีการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะรถเพิ่งเข้ามาวันนี้ล่าสุดเลยนี่ครับ นี่คือเบาะเดิมเจ้าของเดิมใช้งานเบาะเดิมๆแบบนี้เลยเบาะไม่มีขาดครับคุณผู้ชมนี่ครับเบาะตึงไม่มีขาดและได้เบาะเดิมแท้เดิมโรงงานด้วย เบาะปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้า นะ2ตัวเลยนะฮะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับสำหรับฝั่งคนขับก็จะมีตัวดันหลังไฟฟ้ามาให้ด้วยนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวเบาะนะฮะจะมีตัวระบายอากาศนะครับบริเวณตรงกลางแบบนี้นะฮะจะเป็นรูระบายอากาศไม่อับชื้นนะครับระบายอากาศได้ดีนะครับนี่ฮะ เบาะปรับไฟฟ้า2ตัวนะครับ นี่ครับระบายอากาศได้ดีเป็นเบาะหนังสีเบจครับคอนโซลด้านในจะเป็น two-tone นะเป็นสีเบจสลับด้วยสีดำแล้วก็ insert ไปด้วยลายไม้แบบนี้ครับนี่ครับคอนโซลเกียร์ นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับคอนโซลเกียร์จะเป็นลายไม้แดงแบบนี้นะฮะตัดด้วยคิ้วสีเงิน นี่ครับคุณผู้ชม ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวานะครับเครื่องเล่นจะเป็น CD FM MP3 ปกติทั่วไป นะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยจะเป็น multifunction นะครับ กุญแจนะครับเป็นรีโมทนะครับบิดสตาร์ทดู เบ้ากุญแจนะครับไม่มีเยินนะฮะสภาพเนียนกิ๊บๆเลยนะครับคุณผู้ชม scuff plate ต่างๆนะครับนี่ครับคิ้วสแตนเลสนะครับโรเมีย คิ้วสแตนเลส Camry นะฮะต่างๆอยู่ครบหมดเลยนี่ครับ ที่เปิดฝากระโปรงหลังแล้วก็ ฝาถังน้ำมันนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับผมแล้วก็ เบรกนะครับ มือนะครับเป็นแบบเหยียบเบรกนะครับผมเนี่ยเป็นแบบเหยียบนะครับ พรมใยบวบใส่มาให้ คอนโซลฝั่งคนขับนะฮะประตูเป็นออโต้ทุกบานเลยกระจกไฟฟ้าออโต้ทุกบานกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามี central lock นะครับเป็นลายไม้สวยงาม นะแผงประตูก็สวยๆเดิมๆเลยไฟ welcome light นะติดครบหมดนะครับเม็ดอาร์ค ประตูเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เรียกว่าคันนี้สวยเดิมนะครับ เดิมโรงงานน็อตไม่มีขยับนะน็อตกะประตูเดิมๆโรงงานนี่ครับ เดิมๆโรงงานอยู่ครบหมดนะครับคุณผู้ชมนี่ครับสติกเกอร์ความดันลมยางต่างๆอยู่ครบหมด เม็ดองเม็ดอาร์คดึงได้ทุกบานนะครับ นี่ฮะ เม็ดอาร์คดึงได้ทุกบานเลยนะเดี๋ยวดึงให้ดูกัน นี่ครับรับประกันรถสวยโครงสร้างเดิม 100% ครับคันนี้ไม่มีชนหนัก นี่ครับดึงให้ดูเม็ดอาร์คสวยคมนะฮะนี่ครับ เม็ดอาร์คสวยคมเดิมโรงงานทุกเม็ด นะครับ Toyota Camry 2.0G 2013 จดใช้งานปี 14 ราคาค่าตัวเพียง 449,000 บาทนะครับรถสไตล์ผู้บริหารจากราคาหลักล้านเหลือ 449,000 บาทเท่านั้นใครสนใจรีบติดต่อด่วน ก่อนรถติดจองนะครับสภาพสวยนางฟ้าแรกเข้าเลย นะฮะ มาดูด้านหลังกันต่อครับคุณผู้ชมด้านหลังก็เป็นเบาะเดิมโรงงานแท้ทรูนะครับคันนี้ นะเบาะเดิมโรงงานทั้งเซ็ตเลยนะครับผมแล้วก็เบาะไม่มีขาดนะครับเดิมๆโรงงาน ด้านหลังก็จะมีแอร์หลังให้นะครับ นี่ครับกรอบแอร์หลังจะเป็นลายไม้แบบนี้ครับสวยงามนะครับคอนโซลสวย ผิวพรรณดีนะครับคอนโซลสวยผิวพรรณดี รถมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้ ดึงตรงนี้ออกมาจะเป็นที่พักแขนนะครับแล้วก็จะเป็น ที่วางแก้วน้ำนะครับนี่ครับมีทิชชู่ผมเอาออกนะนี่ครับรถเพิ่งเข้ามาให้เห็นเลยว่ารถเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะ <laughs> นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับเปิดมาเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ที่วางแก้วน้ำแล้วก็ตัว นี้จะเป็นตัวเปิด ฝา เปิดไปหยิบของด้านหลังนะครับเปิดหยิบของด้านหลัง นี่ครับสามารถล็อกได้นะครับสายบงสาย belt ต่างๆก็อยู่เดิมครบหมด นะครับพรมใยบวบใส่มาให้นะครับนี่ครับ ตัว scuff plate คิ้วสแตนเลส Camry ต่างๆอยู่เดิมครบหมดเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ สาย belt นะครับ ปี 2013 นะครับปี 13 นะฮะคันนี้ belt แท้นะฮะปี 13 นะนี่ครับ 13 จดใช้งานปี 14 นะครับคันนี้นะครับ แผงประตูสวยนะครับโค้ดเดิมอยู่ครบหมดเลย ฟิล์มเดิมที่ติดไว้เป็นของลามีน่านะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบตัว safety ต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะ ตัว safety ตัวนิรภัยต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะรถคอนโซลสวยมาก นี่ครับ รถบ้านออกห้างมือเดียวป้ายแดงเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับโอนกรรมสิทธิ์จาก Toyota Leasing มาเป็นบุคคลเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับสำเนารถ เล่มรถมีครบกุญแจสำรองครบ นะครับใครสนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยวันนี้มาอัปเดตให้ดูกัน รถเข้าใหม่สภาพแรกเข้าเดิมๆรีวิวกันแบบสดๆวันแรงงานนะครับวันนี้วันที่1พฤษภาคมนะฮะ ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะฮะจากราคาหลักล้านเหลือ 449,000 บาท Toyota Camry 2.0G โฉมปี 13.14 นี่ครับวนให้ดูรอบคัน ภายนอก ท้ายเบนซ์นะฮะ ไฟเบรกตรงที่3อยู่ตรงนี้ครับนี่ฮะ เป็นไฟเบรก LED ดวงที่3กระจกบานหลังนะครับเป็นตัวไล่ฝ้า นะกระจกก็โค้ดเดิมทุกบานหมดนะครับ กระจกโค้ดเดิม โลโก้เดิมทุกบานหมดนะครับ นี่ฮะให้ดูกันเลย เปิดให้ดูฝั่งซ้ายกันนะครับสวยคอนโซลด้านในนะครับ จะซ้ายจะขวาสวยงามเดิมๆโรงงานนะครับ นี่ฮะ scuff plate ตัวคิ้วสแตนเลสนะครับ Camry ต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับ ไฟ welcome นะครับนี่ครับสวยเดิมๆอยู่ครบหมดเลย เม็ดอาร์คบานประตูสวยๆนะครับนี่ฮะ นี่ครับสวยงามนะครับ รถยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมให้ดูกันเลยนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์ค ดึงให้ดูสวยๆนะครับรับประกันคันนี้รถเดิมนะครับ มือเดียวป้ายแดงไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อ กับเครื่องหรือผิดกฎหมายมาแต่อย่างใดรับประกันรถสวยมากคันนี้นะครับสภาพนางฟ้าใครได้ไปใช้งานคุ้มค่าแน่นอน 449,000 บาทเท่านั้นนะครับ 13.14 นะครับ Toyota Camry รถหรูสไตล์ผู้บริหารราคาย่อมเยา นี่ฮะดูสภาพเบาะ นะครับ รถเพิ่งเข้ามาล่าสุดวันนี้นะครับคุณผู้ชมดูสภาพเบาะนะครับนี่เบาะเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับนี่ฮะ กาบน้ำประตูเดิมๆเลยนะฮะนี่ครับเดิมๆเลย สครับเพจเห็นไหมฮะ 2013 นะครับนี่ฮะ จูน 2013 เพจเดิมโรงงานอยู่ครบสติกเกอร์มก.นะครับอยู่เดิมครบหมดเลยเบาะไฟฟ้า2ตัว นะครับนี่ครับ scuff plate นะครับคิ้วสแตนเลสต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะ คอนโซลด้านในนี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปาเก็บงานใดๆเลยนะครับ เบาะถือว่าสมบูรณ์มากได้เบาะแท้เดิมโรงงานด้วยนะฮะของแท้เดิมศูนย์เลย นี่ครับคุณผู้ชม เม็ดอาร์คนี่ดึงได้ทุกบานนะครับสวยเดิมครบหมด นี่ฮะดึงให้ดูกันเลยคมกริบนี่ครับเม็ดอาร์คสวยคมกริบ เดิมโรงงานแท้ทรูนะครับคันนี้นี่ครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมนะครับ ใครสนใจ Camry คันนี้ก็สามารถติดต่อเพิ่มเติมขอรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะฮะติดต่อมาที่เบอร์ 095-056-6926 นะครับ นี่ครับรถสวยนะคันนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับต้อนรับวันแรงงาน รถหรูสไตล์ผู้บริหารจากราคาหลักล้านเหลือ 449,000 Toyota Camry 2.0G สีบรอนซ์เงินนะครับ 2013.14 สภาพแรกเข้านะครับถือว่าเป็นสภาพสมบูรณ์นางฟ้าเลยทีเดียว นี่ยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะมาอัปเดตมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวไปสตาร์ทรถนะครับดูระบบนะครับแอร์ นะครับแล้วก็ดูระบบอื่นๆกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงท้ายให้ดูกันก่อนนะครับคุณผู้ชมก่อนจะไปสตาร์ทรถนะครับนี่ครับ ฝากระโปรงท้ายนะครับฝาถังน้ำมันนี่ครับเปิดให้ดูกันเลย นี่ครับ รถเดิมนะครับรถเดิมนะครับการันตีแน่นอนว่ารถเดิมเซ็นเซอร์กะระยะมีให้2จุดนะครับด้านหลังนะครับมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ ปลายท่อนะครับก็เป็นปลายท่อเดิมโรงงานนะครับนี่ครับ diffusion ด้านล่างต่างๆก็สมบูรณ์มากนะครับ ตัวเหล็กชักลากต่างๆนี่ครับอยู่ครบหมดเลยนะฮะคุณผู้ชม รถเดิมแท้ทรูสีเดิมโรงงานมาเต็ม นี่ด้านหลังนะครับ กล่องด้านหลังนี่ยังไม่ได้เอาออกเลยจากเจ้าของเดิมนะฮะ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ฮะ ให้ดูกันนะครับ ฐานพลาสติกนะครับ เดิมๆอยู่ครบเลยนะครับฐานพลาสติกนะฮะเดิมๆ นี่ฮะ รถยังไม่ได้ล้างยังไม่ทำความสะอาดนะก็มาอัปเดตกันแบบสดๆเลยนี่ครับ นี่คือแม่แรงนะครับแม่แรงนี่คือยังไม่ถูกใช้งานเลยครับคุณผู้ชม นะครับแม่แรงยังไม่ถูกใช้งานตัวบล็อกขันต่างๆก็ยังไม่ถูกใช้งาน นี่ครับแม่แรงบล็อกขันเหล็กชักลากต่างๆนะครับเราเปิดออกมาก็จะเป็นล้อยางอะไหล่ นี่ครับล้อยางอะไหล่นะครับคุณผู้ชม ซีลนะครับซีลเดิมโรงงานนะครับ ซีลเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับนี่ฮะ นี่ครับหลุมยางอะไหล่ซีลเดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับ รถสภาพนางฟ้าคันนี้นะครับเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนี่ครับ หลุมยางอะไหล่เดิมซีลเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับนี่ครับซ้ายขวา นี่ครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับตะเข็บแนบสนิทนะครับไม่มีสนิม นะครับเม็ดอาร์คสวยฝากระโปรงท้ายก็เดิมๆนี่ครับฝาถังน้ำมัน ฝาเดิมโรงงานนะครับ รองรับเชื้อเพลิงถึง E20 นะครับเบนซินถึง E20 เลย แก๊สโซฮอล์9195 เบนซิน E20 ได้หมดนะครับนี่ครับฝาถังเดิมๆนะฮะ นี่ครับให้ดูสภาพแรกเข้ากันเลยนะฮะรถสวย นะครับราคาจับต้องได้ นะครับ 2.0G ปี 2013 ราคาเพียง 449,000 บาทเท่านั้นจากราคาล้านกว่านะครับเหลือ 449,000 บาท ใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทรถดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ฮะ ระบบแอร์นะครับผมเป็นแอร์ออโต้นะครับแยกอิสระซ้ายและขวานะครับคันนี้ก็จะมี ม่านหลังที่เป็นม่านไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม อันนี้คือปุ่มเปิดปิดม่านหลังนะครับเดี๋ยวผมลอง กดให้ดูนะครับนี่ฮะม่านหลังนะ กดไป นี่ครับม่านหลังก็ทำงานปกติเลยสมมุติ นี่ครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับนี่ครับใช้งานได้หมดนะครับ นี่ครับเบาะไฟฟ้านะครับผมนี่ครับ คอนโซลสวยไม่มีถลอกเลยนะครับ เปิดออกมาตรงนี้นะครับจะเป็นตัวที่เสียบ AUX แล้วก็ USB Power Outlet นะที่ใส่ของกระจุกกระจิกต่างๆนะครับเปิดปิดได้ ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำครับเปิดออกมาแบบนี้นะครับนี่ครับ สวยงามคอนโซลเป็นลายไม้แดงนะครับคุณผู้ชม นะครับกรอบ ขั้นบันไดตรงเกียร์จะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับไฟลายน้ำต่างๆก็อยู่ครบหมดมีชิปล็อกนะครับ ตรงนี้ก็เปิดได้นะครับนี่ครับเปิดออกมาจะเป็นที่ใส่บุหรี่ นะครับแล้วก็มีที่เสียบบุหรี่นะครับที่เสียบบุหรี่คันนี้มีให้นะ เราถอดเก็บไว้นะครับพร้อมกุญแจสำรองนะครับผมเดี๋ยวหาย กุญแจสำรองนะครับ มีดอกรีโมท2อันนะครับแล้วก็มีดอกไขอีก1ดอกนะครับมีที่จุดบุหรี่ให้ด้วยนะ ที่ใส่ของต่างๆนะครับครบเลยนะครับนี่ครับ สวยงามคันนี้เลขไมล์ 110,000 นะครับถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับผู้ชม 110,000 นะครับ Toyota Camry นะครับ Toyota Camry 2.0G ปี 13.14 ผิวพรรณพวงมาลัยดีมากนะครับไม่มีถลอก นี่ครับ ตัวหนังสือปุ่มกดต่างๆตัวลายน้ำต่างๆอยู่ครบหมดนะครับสมบูรณ์ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพนางฟ้าจริงๆนะครับ เช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนะครับนี่ครับระบบ กระจกนะฮะเป็นไฟฟ้าออโต้ทุกบานนะครับ เป็นออโต้ทุกบานเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ไฟฟ้าออโต้หมดนะครับกระจก4บานนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังก็เป็นไฟฟ้าออโต้เช่นกันนะครับ ใช้งานได้หมดเลยนะครับ นี่ครับบานนี้นะฮะ นี่ครับ นะครับสมบูรณ์นะครับคุณผู้ชม นี่ครับคอนโซลสวยนะครับคอนโซลสวยผิวพรรณดี นะครับไม่มีรอยเลอะเทอะเปื้อนไม่มีคราบน้ำหอมอะไรต่างๆนะครับใช้งานได้ดีปกติเลยนะครับคุณผู้ชม คิ้วนะครับเป็นลายไม้สวยงามเครื่องเสียงก็เป็น CD FM MP3 ต่างๆนะครับครบเลย นะตัวถอยก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วย นะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยเซ็นเซอร์ถอย นะครับนี่ฮะรายละเอียดก็ ถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับคุณผู้ชม ซองหนังต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับซองหนังต่างๆอยู่ครบหมด นะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับนี่ครับโอนกรรมสิทธิ์จาก Toyota Leasing นะครับนี่ครับรายการโอนนะฮะ เล่มสวยนะครับโอนกรรมสิทธิ์จาก Toyota Leasing นะครับ มาเป็นเจ้าของเดิมนะครับก็เป็นรถมือเดียว นะฮะออกห้างป้ายแดงนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สวยงามคันนี้สมบูรณ์นะคันนี้ใครสนใจติดต่อด่วนเลย เจ้า Toyota Camry เข้าใหม่นะครับ 2.0G 2013.14 นะครับจากราคาหลักล้านเหลือ 449,000 บาทถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งาน รถสไตล์ผู้บริหารนะครับ จับต้องได้ แล้วก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับเช็คศูนย์ตลอด นะครับสภาพนางฟ้า นี่คือสภาพแรกเข้านะครับ น้อยคันนะครับที่จะหาสภาพนางฟ้าแบบนี้นะครับคุณผู้ชม Toyota Camry นะครับรถบ้านมือเดียวป้ายแดงคันนี้ใครสนใจรีบติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับนี่ฮะสวยมากๆนี่ครับรายละเอียดก็ตามรีวิวเลยครับคุณผู้ชมเข้ามาใหม่ล่าสุดวันนี้ นี่ครับไฟท้าย นะครับ ท้ายเบนซ์นะครับเขาเรียกท้ายเบนซ์นะไฟสองปงสองป้ายต่างๆติดครบหมดนะฮะ นี่ครับ ฝากเพื่อนๆไว้เลยครับคันนี้นะครับใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะฮะ ก่อนจะติดจองไปเสียก่อนนะฮะ รถสวยมาไวไปไวครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับการันตีรถสวยเม็ดอาร์คเดิม รถสวยเดิมโครงสร้างเดิม นะเบาะภายในก็ได้เบาะเดิม ศูนย์เลยนะฮะเบาะเดิมโรงงานเลยนะฮะไม่มีการปรับสภาพไม่มีการเปลี่ยนเบาะนะฮะ นี่คือสภาพแรกเข้าที่เรามารีวิววันนี้นะครับนี่คือสภาพแรกเข้านะ ขนาดสภาพแรกเข้ายังสวยขนาดนี้ยังไม่ได้สปาล้างทำความสะอาดใดๆเลย นี่ครับเครื่องยนต์ก็เดินเรียบเลยไม่มีสะดุด นะครับรถเช็คศูนย์ตลอดนะครับคุณผู้ชมนะครับ ไฟหน้าต่างๆก็ติดครบหมดนะไฟตัดหมอกไฟหน้าต่างๆนี่ครับ Camry นะครับ 2.0G 2013 นะครับใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ รีบโทรเข้ามาที่เบอร์ 095-056-6926 นะฮะ นี่ครับสภาพแรกเข้าจริงๆนะฮะ ยังไม่ทำความสะอาดใดๆเลยนะฮะฝาโปรงห้องเครื่อง นี่ครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูหัวน็อตกันนะครับน็อตฝาโปรงเดิมๆนี่ครับ ไม่เคยมีการถอดนะครับน็อตฝาโปรงเดิมๆเลย นี่ครับ ตัวปั๊มต่างๆเดิมๆอยู่ครบหมดเบ้าจงเบ้าโช้ค เนี่ยฮะจะเห็นว่ายังมีคราบฝุ่นคราบใช้งานอยู่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะฮะจับมารีวิวอัปเดตให้กับเพื่อนๆรับชมกันก่อนเลยนะฮะโครงสร้างเดิมคันนี้ น็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะฮะฝากไว้ด้วย Toyota Camry 2.0G นะครับปี 2013 จดใช้งานปี 14 ใครสนใจคันนี้ขอรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อเข้ามาด่วนขอรถติดจองนะ 449,000 บาทเท่านั้นจากราคาหลักล้านเหลือ 449,000 บาทคุ้มค่าน่าใช้งานมากๆครับวันนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีวันแรงงานขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้อากาศร้อนมากๆนะครับคันนี้ ได้รถผู้บริหารนะครับจากราคาหลักล้านเหลือ 449,000 เลขไมล์เข้าไป 110,000 โลเองนะครับรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับสภาพนางฟ้าสีเดิมโรงงาน เรียกว่าเดิมโรงงานไม่มีขยับเลยเบาะเดิมโรงงานหมดนะครับก่อนสปาเก็บงานวันนี้มาอัปเดตให้ชมกันนะครับใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาวันนี้เลยนะครับผม วันนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีวันแรงงานครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับสวัสดีครับ